ดวงรายปักษ์1-15 มีนาคม 2566 ของชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมคนที่เกิดในวันอังคารและคนเลือดกรุ๊ป B จะเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะสับสดๆกันเลยสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอนะคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะขอดูพลังงานหน่อยค่ะชาว ธาตุลมเนาะเมถุนตุลกุมคนที่เกิดในวันอังคารและเลือดกรุ๊ป B จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ว้าวต้องบอกเลย 1-15 มีนาคม 2566 นะชาวธาตุลมนะอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องแบกรับอาจจะมีเขาเรียกว่ามีงานเข้านิดหนึ่งนะแต่เข้ามาก็ดีนะงานเข้าเงินก็เข้าเพราะฉะนั้นแล้วลงมือทำให้เต็มที่ในช่วง 1-15 นี้อาจจะ มีสิ่งที่ต้องลงมือทำเยอะหรือว่ามีกิจการงานที่จะต้องแบกรับหรือว่าจัดการค่อนข้างมากทีเดียวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะอะไรอีกนะคะที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ดูจากพลังงานต้องบอกว่าเหนื่อยหน่อยช่วงนี้แต่ว่าจะดีในวันข้างหน้านะ 1-15 มีนาคม 2516 นะชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมคนที่เกิดในวันอังคารและ คนเลือดกรุ๊ป B ในช่วงนี้จะมีงานเยอะงานหนักงานเหนื่อยหน่อยแต่ว่าจะส่งผลให้ ชีวิตของคุณเติบโตทั้งเรื่องของการงานนะตำแหน่งหน้าที่การงานหรือถ้าใครทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยมันจะขยับขยายเติบโตมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่ามากและส่งผลให้การเงินดีตามมาด้วยนะคะ ในช่วงนี้ในเรื่องของความรักนะอาจจะต้องหาเวลาเติมความหวานหน่อยคนโสดอาจจะต้องเปิด เขาเรียกว่า work life balance นิดหนึ่งนะเปิดโอกาสให้ตัวเองนิดนึงคืออาจจะโฟกัสเรื่องงานเยอะแล้วอาจจะไม่มีเวลาในเรื่องของการหาคู่เพราะฉะนั้นแล้ว จัดสมดุลชีวิตดีๆส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนตอนนี้โฟกัสงานโฟกัสเงินอาจจะทำให้มีเม็ดเงินนะหรือว่าความก้าวหน้าทางการงานมากกว่าส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วอย่างที่บอกไปเลยค่ะเติมความหวานให้กันนิดนึงเหมือนโฟกัสงานค่อนข้างมากนะถ้าเติมความหวานให้กันหน่อยก็จะส่งผลดีหรือพากันไปเที่ยวพักผ่อนบ้างก็ดีนะเพราะจะลุยงานกันเยอะมากนะเตรียมตัวที่จะขยับขยายเติบโตในชีวิตอ่ะยังพอมีเวลาขออีกสักหนึ่งใบแล้วกันว่าจะเกิดขึ้นอ้อเนี่ย ต้องบอกเลยนะคะหลังจาก 1-15 นะอาจจะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยนะแต่ว่าขยับขยายเติบโตแล้วเมื่อคุณทำอย่างเต็มที่มุ่งมั่นพัฒนาชีวิตของตัวเองอย่างเต็มที่หลังจากนี้ไปชีวิตดีชีวิตปังชีวิตขาขึ้นสุดๆเลยเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ลงมือทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่เถอะชีวิตความสุขความสะดวกความสบายความสำเร็จรอคุณอยู่ในวันข้างหน้านะยินดีด้วยนะคะ